ถ้าอยากอัปเกรดงานวิดีโอจาก Full HD เป็น โฟร์ เค มีอะไรที่เราจะต้องเพิ่มบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาแชร์ประสบการณ์กันครับ คือหลายๆคนที่เคยดูคลิปจากช่องของเราเนี่ยนะครับ ZoomCamera Channel เนี่ยนะครับ จะเห็นว่าในส่วนของ ZoomCamera เนี่ยได้ทำการปรับเปลี่ยนจาก Full HD มาเป็น โฟร์ เค สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ ซึ่งก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับว่าการเปลี่ยนจาก Full HD เป็น โฟร์ เค เนี่ยมันต้องอัปเกรดอะไรบ้าง เราเพิ่มอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เหตุผลหลักๆเลยนะ ตอนที่เราต้องการที่จะย้ายจาก Full HD ไปเป็น โฟร์ เค นะครับ คือเป็นการรองรับอนาคตด้วยอย่างแรกนะครับ เพราะว่ากว่าเทคโนโลยีมันจะเปลี่ยนถ่ายไปถึง โฟร์ เค เนี่ย เราเป็น โฟร์ เค แล้ว อ่า ตอนนี้มันยังอยู่ Full HD กันอยู่นะครับ จริงๆเหตุผลอีกเหตุผลหลักหนึ่งเลยนะครับ ก็คือเราอยากให้วิดีโอที่เราทำเนี่ยนะครับ เวลาทดสอบอะไรเงี้ยนะครับ ในเรื่องของเลนส์ในเรื่องของภาพอะไรเงี้ยครับ เราอยากให้มันมีความชัดเจน คมชัด ดูในจอใหญ่ๆ ก็ไม่แตกอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็คิดมาพักหนึ่งแล้วนะ มันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ที่เราไปสะดุดกับคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ของทางคนดูเนี่ยแหละนะครับ ที่บอกว่าเมื่อไหร่จะถ่ายเป็น โฟร์ เค สักทีอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะดูการทดสอบรายละเอียดของการทดสอบอะไรเงี้ยที่มันมันมันใหญ่ขึ้นคมชัดขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลแหละที่ทำให้เราเปลี่ยนไปเป็น โฟร์ เค เพราะว่าเราก็อยากจะให้คุณภาพมันดีขึ้นนั่นแหละนะครับ อ่าแล้วก็อย่างได้ลองได้ใช้ได้เทสก่อนนะครับ เราจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วมันมีมันมีปัญหามันมีอุปสรรคอะไร เวลาเราคุยกับคนอื่นหรืออะไรเงี้ยเราก็จะได้เข้าใจปัญหา เพราะว่าด้วยความที่เดี๋ยวนี้คนก็กระแสหันมาถ่าย โฟร์ เค กันก็เยอะขึ้นนะ มีแนวโน้มว่าจะเยอะขึ้นเราก็เลยเขาเรียกว่าอะไรเราก็เลยไปก่อนเลยนะครับ เพื่อที่จะไปลองก่อนนะครับ เวลาที่มีคนมาถามลูกค้าสอบถามหรืออะไรเงี้ย เราก็จะได้มีความรู้ในเรื่องตรงนี้นะครับว่าเออเราเคยทำแล้วนะตรงนี้นะมันมันได้ประสบการณ์อะไรยังไงนะเอามาแชร์ได้ด้วยนะครับว่าต้องซื้อกล้องอันนี้นะต้องมีคอมแบบนี้อะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ ก็เลยเป็นเป็นสาเหตุหนึ่งแหละที่ที่เราอยากให้คุณภาพเนี่ยมันสูงขึ้นก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เรากระโดดเข้า โฟร์ เค ครับอ่ะทีนี้นะครับกลับไปที่เนื้อหาหลักว่าการที่จะไป โฟร์ เค เนี่ยคุณจะต้องเสียอะไรต้องเพิ่มอะไรอัปเกรดอะไรยังไงประมาณนี้นะครับอ่ะอย่างแรกเลยนะครับสิ่งที่คุณจะต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องกล้องครับกล้องเนี่ยถ้าถ่าย Talking Head โฟร์ เค เนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่นะก็คือแบบเนี้ยนั่งคุยหน้ากล้องแบบเนี้ยนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับคุยแบบเนี้ยเออมันถ่ายที่ ยี่สิบห้า เฟรม สามสิบ เฟรมได้กล้องหลายๆตัวก็ถ่าย โฟร์ เค ที่ สามสิบ เฟรม ยี่สิบห้า เฟรม ยี่สิบสี่ เฟรมอะไรประมาณเนี้ยได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าทีนี้ถ้าคุณจะทำคอนเทนต์อื่นที่ไม่ใช่เรื่องนั่งคุย Talking Head แบบนี้นะครับอย่างเช่นอ่าถ่ายวิดีโองานแต่งถ่ายวิดีโอ portrait ถ่ายวิดีโอ งานทั้งหลายแหล่พูดง่ายๆว่าถ่ายแบบสวยๆ แล้วต้องมี insert อะไรเงี้ยแล้วต้องใช้ slow motion อะไรเงี้ยกล้องที่ถ่ายได้แค่ โฟร์เค สามสิบ เฟรมจะไม่พอแล้ว ขอบเขตของกล้องเนี่ยมันก็จะลดลงนะครับ จากที่มีหลายตัวเลยมี เอ พี เอส ซี ด้วยมีนู่นนี่นั่นด้วยหลายๆตัวที่สามารถถ่าย โฟร์เค สามสิบ เฟรม ยี่สิบห้า เฟรม ยี่สิบสี่ เฟรมได้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นอาจจะต้องมองหา โฟร์เค หกสิบ เฟรม โฟร์เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันต้องอัปเกรดและราคามันก็ไม่ค่อยจะเป็นมิตรต่อกระเป๋าตังค์เท่าไหร่นะครับถ้าคนซื้อไปใช้งานผมเชื่อว่ามันมันได้กลับมาแหละเออถ้าซื้อไปในส่วนของการทำเงินกลับมานะมันก็มันก็ได้แหละมันก็คุ้มที่จะซื้อนะครับแต่ก็จะตัวเลือกก็จะน้อยลงและก็จะมีไม่ไม่เยอะตัวนะครับถ้าอย่าง โฟร์เค หกสิบ เฟรมที่เราเห็นเห็นในตลาดก็อาจจะมีในส่วนของตัวนี้ก็ได้นี่ตัวที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้ก็คือในส่วนของ เอส ห้า Mark ทู นะครับแต่ว่าที่ หกสิบ เฟรมก็จะมีการ crop นิดหน่อยมีอะไรอีก Sony เอ เจ็ด Mark โฟร์ นะครับก็ หกสิบ เฟรมได้มี crop นะครับ มีอะไรอีก เอฟ เอ็กซ์ สามสิบ อ่า เอฟ เอ็กซ์ สามสิบ โฟร์เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยแต่มีการ crop นะครับแต่ว่าถ้าไม่อยากให้ crop ก็อาจจะเป็น เอฟ เอ็กซ์ สาม เอ เจ็ด เอส สาม นี่ โฟร์เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเลยนะครับไม่ crop เลยรวมไปถึงอะไรอีก เอ วัน นะราคาแต่ละตัวก็แพงนะครับเป็นตัวท็อปๆทั้งนั้น อาร์ ห้า Canon ก็มี อาร์ หก Mark ทู Mark วัน นะครับที่ หกสิบ เฟรมได้แล้วก็ ไม่ crop ด้วยนะเออนี่ตัวนี้นะครับแต่ว่าราคาก็ เก้าหมื่น เนอะประมาณเนี้ยคือมันก็ขอบเขตของกล้องเนี่ยที่คุณจะเอาไปใช้ถ่ายงานเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับถ้าคุณอยากใช้ใช้ slow motion อะไรเงี้ยประมาณนี้แต่ว่าถ้านั่ง talking head อ่ะก็มีอีกหลายตัวนะแต่ว่ามันก็ต้องมีบ้างแหละที่แบบเราเราไปถ่าย โฟร์ เค แล้วเราก็อยากจะ slow บ้างอ่ะเชื่อผมสิมันต้องมีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณคิดเผื่อเรื่องนี้ยังไงกล้องที่ถ่ายได้แค่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมสูงสุด โฟร์ เค สามสิบ เฟรมเนี่ยยังไงก็อาจจะยังไม่พอถ้าคุณจะทำคอนเทนต์ โฟร์ เค ซึ่งพูดถึงกล้องที่ถ่าย โฟร์ เค หกสิบ เฟรมขึ้นไปได้เนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าคุณสามารถเข้าไปซื้อได้ที่งาน Zoom Camera Fair ครั้งที่ สิบสี่ ครับ สิบสี่ อีกครั้งนี่จะมีงานกล้องงานแรกของปี สองพันยี่สิบสาม ครับที่เดิมครับศูนย์การค้าเกตเวย์เอกมัยนะครับที่ลานกิจกรรมชั้น เอ็ม ในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก มีนาคมปี หกหก นี้นะครับตั้งแต่เวลา สิบโมงถึง สองทุ่มก็สามารถไปได้เลยนะครับตัวนี้ก็เดินทางสะดวกนะครับมี บี ที เอส ไปเจอกันได้นะครับก็สามารถหาซื้อกล้องที่ถ่าย โฟร์ เค หกสิบ เฟรมได้ก็อย่าลืมไปเจอกันแล้วกันนะครับในงาน Zoom Fair ครั้งที่ สิบสี่ อีกครั้งครั้งนี้นะครับผมโอเคมาถึงข้อที่สองกันบ้างนะครับสิ่งที่รู้สึกได้เลยว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะครับก็คือการ์ดนะครับ Memory Card เนี่ยแหละนะครับเพราะว่า มันต้องใช้เยอะขึ้นก็ขึ้นอยู่กับตัวในส่วนของ bitrate นะครับของตัวกล้องแต่ละตัวแต่ส่วนใหญ่ก็ร้อยเมกะบิต per sec ขึ้นนะครับส่วนใหญ่ก็ร้อยขึ้นก็อาจจะมีน้อยกว่านั้นก็มีก็ว่ากันไปนี่ยังไม่รวมว่าจะต้องไปถ่ายเป็นสิบบิตสี่สองสองอะไรก็ว่ากันไปอีกนะครับเอออันนั้นก็จะกินทรัพยากรเพิ่มขึ้นเพราะว่า bitrate มันก็สูงขึ้นตามไปด้วยจากเดิมที่ถ่าย Full HD นะครับพวกการ์ดหกสิบสี่กิกเริ่มต้นเนี่ยมันก็ยังพอไหวนะก็คือสามารถมีหกสิบสี่กิกได้หลายๆใบ สองสาม ใบเนี่ยพออยู่ทุกวันนี้นะครับการ์ดที่ผมมีติดกระเป๋าแล้วต้องใช้จำเป็นต้องใช้กลายเป็นเริ่มต้นเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกแล้วนะครับเออตอนนี้นะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้ใช้เยอะมากประมาณนั้นหรืออาจจะใช้หกสิบสี่หลายๆใบก็ได้นะแต่ว่าโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดมันมันสะดวกกว่าเพราะว่าหลายๆที่เนี่ยมันมันเกินฮะถามว่ามีตอนที่ถ่ายแล้วการ์ดเต็มไหม นานๆทีก็มีบ้างนะครับแต่ประมาณนั้นแหละแต่ก็ยกเว้นว่าถ่ายโปรเจกต์หนึ่งเนี่ยถ่ายรีวิวรีวิวหนึ่งถ้าไม่มีโอกาสได้ได้ backup ข้อมูล Copy ลงคอมเนี่ยมันก็จะมีมีมีเต็มบ้างนะครับมีเต็มบ้างนะก็ต้องหยิบอีกใบออกมาอะไรประมาณนี้นะครับขึ้นอยู่กับได้ Copy ไฟล์ลงคอมไหมเออวันเดียวเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่นะครับวันเดียวก็อาจจะยังไม่ถึงกับขั้นว่าเต็มก็อาจจะมีบ้างนะครับอ่าประมาณนี้แต่ก็การ์ดที่ผมใช้ก็จะเริ่มที่จากหกสิบสี่เมื่อก่อนนะตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะเออมีหลายใบอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็จากหกสิบสี่ก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกแล้วถัดมานะครับสิ่งที่คุณจะต้องอัปเกรดเพิ่มเลยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของฮาร์ดดิสก์ครับฮาร์ดดิสก์ของเราเนี่ยนะครับมีเท่าไหร่ก็เต็มนะครับบอกได้เลยนะครับคืออย่างงานที่เป็น Full HD เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมจำ ผมจำตัวเลขไม่ค่อยได้แล้วว่าโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งเนี่ยพื้นที่เท่าไหร่พอย้ายจาก Full HD มาเป็น โฟร์ เค เนี่ยนะครับของเรามันมีหลายอย่างไงครับมันถ่าย สองสาม วันบ้างแล้วก็สมมุติว่าถ้าจะรีวิวกล้องสักหนึ่งตัวเนี่ยโปรเจกต์หนึ่งเนี่ยนะครับก็จะมีมีภาพจากกล้องตัวนั้นที่เรารีวิวภาพนิ่งถ่ายเป็น RAW บวก JPEG นะครับ วิดีโอจากกล้องตัวนั้นถ้ากล้องตัวนั้นถ่ายวิดีโอเด่นด้วยก็ต้องถ่ายวิดีโอมาด้วยนะครับ ทดสอบนั่นทดสอบนี่เป็นทั้งภาพนิ่งและก็วิดีโอนะครับรวมไปถึงวิดีโอจากกล้องอีกตัวที่มาถ่ายเรานะครับก็คือเป็นกล้องหลักในการถ่ายฟุตทั้งหลายแหล่ถ่ายการรีวิวอะไรเงี้ยนะมันก็จะเป็นกล้องสองอันถ้าสมมติว่ามีคนไปช่วยถ่าย สองสาม มุมนะฮะมีถ่ายหลายคนก็อาจจะมีเพิ่มไปอีกกล้องนึงอะไรเงี้ยคือปกติแล้วเนี่ยคือหนึ่งโปรเจกต์เนี่ยบอกได้เลยว่าพื้นที่ที่ที่ผมต้องใช้นะครับของน้าของท็อปผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าของผมเองเนี่ยนะครับหนึ่งโปรเจกต์เนี่ยมันต้องมีเกือบร้อยอ่ะเกือบร้อยกิกอยู่แล้วนะครับบางอันก็ไปสองร้อยบางอันก็ไปสามร้อยขึ้นอยู่กับความละเอียดของงานนะครับคือว่างานนั้นน่ะทำเยอะทำละเอียดแค่ไหนอย่าง อาร์ หก Mark ทู ที่ผมทำไปล่าสุดเนี่ยผมบอกได้เลยว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะมันน่าจะอยู่ราวๆ สามสี่ร้อย กิกะไบต์เลยนะครับนั่นแหละนั่นคือสิ่งที่มีหนึ่งงานนะคุณต้องมีฮาร์ดดิสก์พอสมควรเลยนะครับแล้วคอมพิวเตอร์ที่เราตัดเนี่ยนะครับมันเป็น MacBook พื้นที่ที่เป็น เอส เอส ดี ในตัวเนี่ยมันมีไม่ได้เยอะมากนะครับเราก็เลยใช้วิธีการในการซื้อ เอส เอส ดี นะครับที่เป็น external เอส เอส ดี นะครับของ SanDisk เนี่ยแหละนะครับ เป็นตัวสองเทนะครับมาทำการตัดไฟล์ก็โยนเข้ามาในนี้ในนี้ในนี้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแรกๆมันก็มันก็พออยู่สักพักมันก็เริ่มไม่พอครับเพราะเราถ่ายอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับอ่ามันก็ต้องมีงานออกมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับแรกๆก็อาจจะเก็บฟุตทั้งหมดนะครับก็คือเก็บฟุตทั้งหมดเลยยังเก็บไว้อยู่รวมไปถึงผลการทดสอบนู่นนี่นั่นนะครับหลังๆนะครับมันก็จะเริ่มมีการแบบณตอนนี้เลยนะผมเก็บเฉพาะในส่วนของผลการทดสอบหลักๆเลยนะหรือที่เหลืออยู่เนี่ยก็คือผลการทดสอบนะครับแล้วก็ภาพนิ่งจากตัวที่เรารีวิวนั้นๆนะครับก็คือเก็บแค่นั้นอย่างอื่นก็จะไม่ได้เก็บแล้วนะครับเพราะว่าจริงๆพอมันทำมานานๆเนี่ยนะครับมันหมดเรื่อยๆแล้วนึกภาพอ่ะสามคนนึกภาพใช่ไหมครับเพราะพวกเอ่อก็จะมีน้าเทาะด้วยท็อปด้วยอะไรเงี้ยนะครับสามคนเก็บมันไม่พอหรอกอนาคตมันก็จะเต็มเต็มเต็มไปเรื่อยๆแล้วก็ต้องเคลียร์อย่างอื่นก็จะลบทิ้งไปนะครับคือถ้าไม่ลบเนี่ยคือคุณต้องซื้อเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆมาเก็บเรื่อยๆไม่นั้นก็ต้องไปซื้อไดร์เพิ่มนะครับซึ่งไดร์ของเรามีหลายเทก็เต็มอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่เลือกเป็นไดร์ของ Google Drive นะครับจริงมันก็มีไดร์อื่นแหละเออแต่ว่าเวลาที่ดึงไฟล์กลับมาเนี่ยบางทีมันมันเสียเวลานะครับในการ zip ไฟล์ก่อนที่จะดาวน์โหลดด้วยแล้วไฟล์ใหญ่บางทีได้ดึงกลับมาก็ได้ได้ไฟล์มาไม่ครบก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยสะดวกกับตัวนั้นมีใช้ เนส ด้วยนะครับแต่ว่า เนส ก็เต็มครับเพราะมันมันข้อมูลก็เรื่อยๆมันก็ต้องซื้อเพิ่มเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเก็บเป็นบางส่วนแล้วก็ลบทิ้งแล้วบางอันก็เอาไปเก็บไว้ใน เนส บ้างอะไรเงี้ยก็มีนะครับสิ่งที่คุณจะต้องมีเพิ่มเลยยิ่งถ้าคุณรู้สึกเสียดายอยากเก็บไว้หมดเผื่อวันหนึ่งที่จะต้องตัดเพิ่มหรืออะไรเงี้ยนะครับอยากตัดใหม่ซึ่ง มันไม่มีวันนั้นนะครับ ผมผมผมยังไม่เคยได้ตัดใหม่งานเดิมสักครั้งเลยนะอย่างที่บอกว่ามันยังไม่เคยเจอที่ต้องไปได้กลับไปตัดงานเดิมอะยังไม่เคยนะครับเออซึ่งมันไม่มีเวลาหรอกของใหม่มาเรื่อยๆมันมันมันโอกาสที่ได้ได้ไปตัดอะยากนะครับถ่ายใหม่ง่ายกว่านะบางทีนะประมาณเนี้ยนะครับเนี่ยแหละสิ่งที่คุณจะต้องเพิ่มนะครับก็คือในส่วนของ ฮาร์ดดิสก์นะครับเออนะข้อสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในเรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับที่ต้องมีความรวดเร็วมารวดเร็วในระดับหนึ่งแหละอาจจะไม่ต้องเร็วมากเพราะว่าจริงๆเราก็รู้อยู่นะครับว่ามันมันสามารถตัดด้วย proxy ได้นะครับก็คืออ่าก็คือทำการทำ proxy proxy ก็คืออะไรอ่ะ proxy ก็คือการที่เราทำให้ไฟล์เดิมของเราเนี่ยนะครับให้ไฟล์วิดีโอเดิมที่มันมีขนาดใหญ่ โฟร์ เค หรือ Full HD ก็ได้นะเออถ้าเรารู้สึกว่ามันตัดไม่ไม่ไม่ลื่นนะก็สามารถที่จะทำไฟล์ proxy ได้นะไม่ว่าจะเป็น โฟร์ เค หรือ Full HD ก็เอามาทำได้นะครับ ก็คือเราจะได้ไฟล์วิดีโอที่มีขนาดเล็กลงนะครับ ขึ้นมาอีกหนึ่งไฟล์นะครับ แล้วก็การทำงานเนี่ย เวลา preview เวลาอะไรเนี่ย มันจะไป preview บนไฟล์ไอ้เล็กๆ อันนี้นะครับ เพื่อนก็ไม่ต้องใช้ทรัพยากร มากขึ้นนะครับ แต่ว่า สิ่งที่จะต้องเพิ่มนิดหน่อย มันก็จะมีเรื่องของฮาร์ดดิสก์นี่แหละที่จะต้องมีในส่วนของ ส่วนของไฟล์ proxy เพิ่ม และก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของระยะเวลานะครับ มันก็จะเพิ่มไปอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าการที่เราจะทำไฟล์ proxy เนี่ย มันก็ต้องไป ไป create ไฟล์ proxy แล้วมันก็จะเปลี่ยนจากไอ้มันก็จะมีการบีบอัด มีการดึงนั่นดึงนี่ออกนะครับ ให้จากไฟล์ โฟร์ เค ของเราให้เหลือแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สมมุตินะ มันก็จะเพิ่มในส่วนตรงนี้มาอีกหน่อย แล้วก็ระยะเวลาในการแปลงนะครับ จาก โฟร์ เค ไปเป็น proxy เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เนี่ย มันก็อาจจะใช้เวลา พอสมควรนะ ยิ่งถ้าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆ ไฟล์ใหญ่ๆ ก็ใช้เวลาทำกันไปนะครับ มันก็จะเสียเวลาตรงนี้ไปอีกหน่อยนึง แต่ว่าตอนตัดนะมันก็จะลื่นหน่อยนะครับ เวลาที่เราใส่พวก เอฟ เอฟเฟกต์ ใส่แท็กเสียง ใส่นู่นนี่นั่นเข้าไปเยอะๆเนี่ย มันก็จะได้ไม่ไม่กระตุก เออ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปก็จะเสียเวลาในการทำ proxy ประมาณนึง อ่า นะครับ ขึ้นอยู่กับเครื่องคอมยิ่งแรงก็จะยิ่งทำ proxy ได้เร็วเออประมาณนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คุณอาจจะต้องอัปเกรดเพิ่มด้วยว่าคอมไหวไหม ตัดไหวไหม เออ ประมาณนี้นะครับ งานบางงานต้องทำส่งทำสีอะไรเงี้ยนะครับ มัน มันอาจจะต้อง preview จริงๆอะไรเงี้ยนะครับ ต้อง preview ตัวจริงด้วย ก็เวลาทำสีมันต้องทำไฟล์เต็มนะครับ ทำ proxy ไม่ได้นะ ประมาณนี้ก็ถือว่าคอมพิวเตอร์ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่คุณจะต้อง นำมาคิดด้วยเหมือนกันนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของการที่ เอ่อ จะข้ามจาก Full HD ไป โฟร์ เค นะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังว่ามีสิ่งไหนที่เราต้องอัปเกรด มีอะไรที่ต้องเสียไปและได้เพิ่มมาอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าใครอยากข้ามไป โฟร์ เค นะครับ เพื่อรองรับอนาคต เพื่อภาพที่มันสวยงามนู่นนี่นั่นเนี่ย ก็ ก็ไปซื้อได้ที่งาน ZoomCamera Fair ครั้งที่ สิบสี่ ครั้งนี้นะครับ ที่เกตเวย์ใหม่เหมือนเดิมนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ จริงๆผมยังไม่พูดถึงจอ preview ที่เป็น โฟร์ เค อีกนะ เออ นะ ก็ราคาก็ไม่ใช่ ถูกเหมือนกันนะครับ จอที่เป็น โฟร์ เค นะครับ ยิ่งถ้าอยากได้งานซีเรียสนะฮะ ก็ต้องเป็นจอที่สีตรงอีก ก็ราคาก็โดดไปอีกนะครับ ไม่ใช่น้อยๆเหมือนกันนะฮะ อันผมอาจไม่พูดถึงแล้วกัน เพราะว่าผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ ผมก็ใช้แค่จอของมันเนี่ยแหละครับ ก็สามารถที่จะตัด โฟร์ เค ได้แหละ เออ แต่ว่าก็ถ้า คนซีเรียสนะ ถ้าอยากเห็นในจอใหญ่ๆ ก็ต้องซื้อจอ โฟร์ เค มา มาพรีวิวดูอีกนู่นนี่นั่นนะครับ ก็อาจจะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะครับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าในที่ในที่นี้เนี่ยผมไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ได้ใช้จอที่เป็น โฟร์ เค นะครับ ผมก็ใช้จอธรรมดานี่แหละ จออันนี้ต่อจอนอกที่เป็น Full HD มันก็พอ มันก็ตัดได้ไง เพราะว่าเอาพุตสุดท้ายมันก็เป็น โฟร์ เค แหละ แต่เพียงแต่ว่าเอ่อถ้างานที่ซีเรียสแม่นๆเป๊ะๆอะไรเงี้ยเขาอาจจะมีอยากได้จอกันด้วยอะไรเงี้ยก็ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเออก็ว่ากันไปนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เป็นแชร์ให้ฟังแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่คุณอาจจะต้องเตรียมตัวเมื่อถ้าคุณไป โฟร์ เค อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงนะครับ หรือว่าใครข้ามไป โฟร์ เค แล้วนะครับ ก็มาบอกเล่าพวกเราให้ฟังว่าคุณมีปัญหาเหมือนกันไหมนะฮะ หรือว่ามีปัญหาอื่นๆอีกไหมเออ ก็ว่ากันมานะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผม ร้านกล้องสีชมพู ZoomCamera ครับผม บ๊ายบาย